ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha Tree City กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลนะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดมีเรื่องเด็ดๆที่คุณผู้ชมอยากจะมาแชร์กับเรานะฮะก็สามารถส่งมาได้นะครับที่ที่อยู่ข้างล่างนี้ส่วนใครก็ตามที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ใน YouTube และพิมพ์คำว่า Champ Channel นะครับส่วนทุกความเคลื่อนไหวของผมนะครับก็อยู่นี่ครับ Instagram แชมป์ช็อตเด็ด มาดูวงการเทนนิสกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคือวงการเทนนิสเนี่ยปีหนึ่งจะมีสี่รายการใหญ่ๆที่เขาเรียกกันว่า Grand Slam Grand Slam รายการแรกก็คือ Australian Open นะครับคุณผู้ชมครับเป็นคอร์ตเขาเรียกว่า Hard Court หรือว่าคอร์ตแข็งหลังจากนั้นก็จะมี French Open นะครับที่ฝรั่งเศสเป็นคอร์ตดินที่มันแดงๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นวิมเบิลดันที่อังกฤษก็คือคอร์ตหญ้า รายการที่สี่รายการสุดท้ายรายการ Grand Slam ที่สำคัญที่สุดก็คือ ยู เอส Open นะครับก็เป็น Hard Court คอร์ตแข็งเหมือนกันที่น่าสนใจที่สุดก็คือทางด้านของเซเรนาวิลเลียมส์ครับเพราะว่า ไอ้สามรายการเนี่ยออสเตรเลียนเฟรนช์วิมเบิลดันเธอซัดมาหมดแล้วและถ้าเกิดเธอสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้อีกจะเป็นการคว้าชัยสี่รายการใหญ่ๆติดต่อกันในปีแรก มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้หลายคนอึ้งมากนะฮะ ก่อนที่จะมีการแข่งขัน เรื่องชีวิตรักของเธอนั้น ก็น่าสนใจครับเพราะว่านักเทนนิสตัวแม่ ออกเดทนักร้อง ตัวพ่อ
หากพูดถึงนักเทนนิสตัวแม่ที่แม้ตัวพ่อยังต้องยกนิ้วให้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเซเรนาวิลเลียมส์นักหวดหญิงมือหนึ่งของโลกวัย สามสิบสาม จากอเมริกา ตลอด ยี่สิบ ปีของการเป็นนักเทนนิสมืออาชีพ เธอคว้าแชมป์มาแล้วทั้งหมด หกสิบเก้า รายการ และทำสถิติเป็นมือหนึ่งคนแรกของประวัติศาสตร์วงการเทนนิส ที่มีคะแนนสะสมมากกว่าอันดับ สอง เกิน สอง เท่า จึงไม่แปลกที่หลายคนยกให้เธอเป็นนักเทนนิสหญิงที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา มาปีนี้ สองพันสิบห้า เซเรนาตอกย้ำความเป็นตัวแม่ด้วยการกวาด สาม แชมป์ใหญ่ ออสเตรเลียนโอเพน เฟรนช์โอเพน และวิมเบิลดัน และตอนนี้ก็เดินหน้าคว้าแชมป์ ยู เอส Open เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักเทนนิสคนที่ สี่ ที่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ของปี สี่ รายการรวด ต่อจากมารินคอนนอลลี่ มาร์กาเร็ตคอร์ต สเตฟฟี่กราฟไม่ใช่แค่ lucky in game เท่านั้น เพราะตอนนี้เซเรนาก็กำลัง in love สุดๆด้วย กับนักร้องตัวพ่อคนหนึ่งของวงการอย่างเดรกเจ้าของเพลงยอดฮิต Started from the Bottom จากศูนย์สู่จุดสูงสุด
We started from the bottom, now we're here.
Started from the bottom, now my whole. Started from the bottom, now we here.
จริงๆ แล้วเซเรนากับเดรกเคยคบกันเมื่อ สาม ปีที่แล้วแต่ด้วยอะไรหลายๆ อย่างที่ไม่ลงตัว ก็เลยทำให้ต้องแยกทางกันไป แต่ล่าสุดคู่นี้ return กลับมาคบกันอีกครั้ง แล้วก็ยังหวานกว่าเดิม เพราะมีคนเห็นควงกันไปดินเนอร์สวีทเต็มที่กำลังใจดีแบบนี้ต่อให้อีก สิบ แชมป์ตัวแม่อย่างเซเรนาก็ไม่หวั่นพร้อมกวาดทุกถ้วยรางวัลมาครองอยู่แล้ว นี่คือเวทีที่แจ้งเกิดนักฟุตบอลตัวพ่อของประเทศไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตองกวินธรรมสัจจานันท์โกลมือหนึ่งของทีมชาติไทย อุ้มธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทย และเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ตัวรุกที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในเอเชียโค้กคัพหรือการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ที่จัดโดยกลุ่มบริษัทโคคาโคล่าด้วยคอนเซปต์ The Beginning of All Dreams จุดเริ่มต้นของทุกความฝันเพื่อเดินหน้าพัฒนาฟุตบอลไทย ปั้นเยาวชนสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ ที่ผ่านมาโค้กคัพถือเป็นโครงการฟุตบอลเยาวชนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้ว และยังเปิดกว้างให้เยาวชนจากทั่วประเทศ ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้น การแข่งขันจะมีทั้งหมด สิบแปด ทีมเยาวชน จากสโมสรในไทยพรีเมียร์ลีก สิบแปด ทีมเยาวชนจากดิวิชั่นหนึ่ง และทีมเยาวชนสำรองจากลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองด้วย แต่ละทีมยังสามารถส่งผู้เล่นต่างชาติลงได้อีกทีมละหนึ่งคน การแบ่งกลุ่มก็จะแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มทั่วประเทศ โดยแชมป์ของแต่ละกลุ่มจะถูกจับสลากเพื่อมาแข่งเหย้าเยือน ทีมชนะก็ได้เข้ามาในรอบรองชนะเลิศที่แข่งแบบเหย้าเยือนเหมือนกัน ก่อนจะมาถึงนัดชิงชนะเลิศชี้ชะตาว่าใครจะได้เป็นทีมว่าที่ตัวพ่อแห่งประเทศไทยสำหรับปีนี้เราได้แชมป์กลุ่มแรกก็คือโซนกรุงเทพมหานครแล้ว นั่นก็คือเยาวชนจากเมืองทองยูไนเต็ดส่วนอีก เจ็ด กลุ่มจะทยอยแข่งกันไปในแต่ละภาคจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้ การแข่งขันจะดุเดือดและมันส์ขนาดไหน Sport Mafia เตรียมจัดไปทุกช็อตเด็ดเร็วๆนี้
อเมริกาและก็จีนสองประเทศสุดยอดมหาอำนาจนอกจากจะแข่งกันในเรื่องการค้าในเรื่องการเป็นหนึ่งแล้ว ตอนนี้แข่งกันดึงครับ แล้วก็ดึงนักกีฬาด้วย คนหนึ่งดึงอะไรอีกคนดึงอะไรดึงกันเละไปหมดเลยช่วงหน้า ประเทศตัวพ่อ ชิงชัย แย่งกันดึงตัวพ่อเข้าประเทศช่วงหน้า Sport Mafia จัดเต็ม